สักครู่นะครับ <laughs> สดใสหวานครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ เจ็ดสิบสามบาทครับผม ขอบคุณครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวทอนหนึ่งบาท ขอบคุณครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับผม ขอบคุณครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทครับ ขอบคุณครับ หกสิบหกบาทครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ได้ ถ่ายไม่ได้ <laughs> สามร้อยหกบาทครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอบคุณครับผม เก้าสิบเจ็ดบาทครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ทอนสามบาทครับ ขอบคุณครับ